I am language.
สวัสดีครับนี่คือโพนี่นะครับ นี่คืออาณาจักรโพนี่นะครับ เรามาที่พัทยา
So
หนูยิ้มหนูแย้มนะครับ
B D
เขามาดูโพนี่
U R
เขามีความสุขมากนะฮะหนูยิ้มหนูแย้ม
Horse.
อืมหนูยิ้มหนูแย้ม สนุกไหมคะ
สนุกหนูหนูที่ดินนี่คนคนคน
ยูนิคอร์นโอ้ god
มีมีมีอ่ะแล้วก็เป็นไปนี้อันนี้นี่นี่คอนผี นี่คอนผีสองอัน
เหรอโอ
ท่านจะ
้
นี่นี่คอนผีก็เป็นนี่นี่คอนสมอง
อยู่ที่ไหนคะ
มันอยู่ที่วัด
พัทยาไหมเนี่ย เราอยู่พัทยาไหม
ใช่
โอ้หนูจะไปขี่ม้าไหม
เราอยู่ ฮะขี่ม้าอะไร
ไปขี่ม้าไหมคะ
ตรงไหน
ตรงนู้นไง ไปไปขี่ม้ากัน